ในช่วงนี้นะคะจะเด่นเรื่องของโชคลาภนะคะ อันนี้ยังเข้ามาหาคุณอยู่นะคะทำให้คุณเนี่ยได้รับทรัพย์รับโชคไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียว ท่านใดที่ก่อนหน้าเนี่ยได้มีโชคลาภมาแล้วนะคะ ตรงนี้จะต้องทำบุญทำทานอย่างต่อเนื่องค่ะ เพื่อเตรียมตัวรับโชคลาภในรอบต่อไป ข้อสำคัญนะกระเป๋าสตางค์ค่ะ จะต้องมีเงินก้นถุงใส่ไว้เพื่อเป็นการเรียกทรัพย์นะ เรื่องของการงานนะคะ การงานยังมีปัญหาอยู่บ้างค่ะ แต่ไม่มากนักนะคะ ทุกอย่างที่เคยมีปัญหาจะเริ่มดีขึ้นกว่าแต่ก่อน แล้วช่วงนี้นะบอกได้เลยค่ะว่าผู้ใหญ่เนี่ยจะเข้าอกเข้าใจคุณมากขึ้น แล้วคุณควรที่จะขยันแล้วก็เร่งมือทำงาน ส่วนในเรื่องของการเงินค่ะ ตอนนี้นะคะ ถ้าจะขอเครดิตหรือขอสินเชื่อต่างๆ ก็เรียกว่าจะได้นะคะ จะมีความราบรื่นพอสมควรเลยทีเดียว ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยคนที่มีคู่อยู่แล้วต้องทำใจค่ะ กับความเจ้าอารมณ์ของคนรักด้วย ถ้าคุณทำใจได้มันจะไม่เกิดเรื่องให้ทะเลาะเบาะแว้งกัน ส่วนดวงความรักของคนโสดต้องรอไปก่อน คนที่เจออยู่เนี่ยก็แค่คบเล่นๆผ่านๆไปเท่านั้นเองสิ่งหนึ่งที่จะต้องระวังนะก็เป็นในเรื่องของการที่คุณจะต้องเข้าไปพัวพันกับธุรกิจสีเทาตรงนี้ต้องระมัดระวังนะ คุณจะต้องรับผิดชอบนะ คุณหนีไม่พ้นหรอก มันจะกลายเป็นปัญหาใหญ่ของคุณเลยทีเดียว ตัวเลขมงคลค่ะ เก้าหนึ่งสาม นะคะ